วันนี้เป็นการมาทำทีมชลบุรีแบบเต็มตัวในแมตช์แรกของโค้ชนะครับ คงต้องถามถึงการปรับเปลี่ยนและวิธีการทำทีมของโค้ชหน่อยครับ ว่าได้มีการปรับเปลี่ยนการเล่นการวางตำแหน่งผู้เล่นจากของเดิมที่โค้ชเตี้ยได้ทำเอาไว้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็แน่นอนเราก็จะยึดโครงสร้างหลักๆที่ชลบุรีเติบโตมานะครับแล้วเล่นบอลให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็เราจะปรับระบบให้เด็กเล่นสนุกขึ้นเล่นเกมรุกมากขึ้นเพื่อแฟนบอลของเราและเล่นเพื่อชัยชนะครับ
ครับผมความพร้อมของผู้เล่นในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ มีใครติดโทษแบนหรือบาดเจ็บบ้างไหมครับ
ความพร้อม 100% ครับก็นักเตะทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งแต่ฝึกซ้อมแล้วเราคิดว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทุกคน performance ที่สุดตั้งแต่ทำทีมตั้งแต่ 8 วันที่ซ้อมมาครับครับผม
ครับผมรบกวนช่วยพูดถึงทีมลำปางให้ฟังหน่อยครับ
ก็ลำปางเป็นทีมที่ดีนะครับแล้วก็ลำปางก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ผมก็คิดว่า เราก็ไม่ประมาทลำปางแน่นอนแล้วก็ขอให้เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เล่นกันอย่างแฟร์เพลย์แล้วก็ผมก็คิดว่าวันนี้ ชลบุรีก็มาเพื่อเก็บ3แต้มแล้วก็อยากให้เป็นเกมที่ออกมาแฟนบอลสนุกแล้วก็คนที่เข้ามาชมก็ได้รับความสุขกลับบ้านไปครับครับผม
ครับผมขอบคุณครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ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 